ได้ตัวครับ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ โคตรใหญ่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับโคตรพ่อโคตรแม่ปลาหมอนี่ เห็นไหม สุดยอดจริง สวัสดีครับกบยางนะครับวันนี้มาตกปลาสลิดครับ วันนี้เป็นหมายแหนนะครับ ไปลุ้นกันครับว่าผมจะได้เยอะไหม นี่ครับ ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวหมายแหนครับวันนี้ ใช้ได้อยู่นะไซส์ เป็นปลาหมอตัวเล็กอีกแล้วครับ นี่ หมายแหนเหมือนเดิมครับ มาอีกหนึ่งตัวครับ ครับนี่วันนี้เหยื่อผมมันหมูเหมือนเดิมไหม ดูมันเกี่ยว เห็นไหม เนี่ยตาเบ็ดครับ เนี่ยจะเป็นยังไงครับ เนี่ย สายสั้นๆครับสายหน้าสั้นนิดเดียว
บ้านไหน
ใส่สวยอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะ ผมจับหัว ไหนอ่ะ
เช้ามาแล้ว
เปลี่ยนลูกหมดใหม่เลย
เช้าเนี่ยลูกหมุนเนี่ยทุ่นมันหน อยู่แล้วเนี่ยที่น่า นี่เสียงไฟที่ไหนเนี่ย
นี่ นั่งตกเพลินๆครับแบบนี้ นี่ ดูไซส์ครับ บาปเขาให้ สวยงาม
เดี๋ยวก็ร่วง
เดี๋ยวล่วงน้ำเดี๋ยวอดแดก
ลุกสิ
ใสสวยอีกแล้วครับ สลิดไม้แหน โอ้โห หลุดครับไซส์ยังใหญ่ กินนิ่มๆเลย นะครับมาอีกที่หนึ่งผมอ่อยไว้นะดูจะกินเปล่า กินแล้วครับ โอ้โห วัดไม่โดนครับ เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่ ตุ๋ม บ้านผมเรียกตุ๋มนะตุ๋มน้ำให้ปลามันปลาหมอมันเห็นนะครับ แล้วเราก็หย่อนลงไป นะครับใช้กุ้งนะตกปลาหมอผมใช้กุ้งวันนี้ เอาใหม่ครับเมื่อกี้มันกินแล้วมันไม่ติดวัดไม่โดนนะครับ ลองดูใหม่ครับ น่าจะยังอยู่นะ เอาละครับ นี่ครับเห็นไหมได้ผลครับ เห็นไหมครับได้ผลตุ๋มเรียกมันนะครับแล้วเราก็หย่อนลงไป ปลาหมอไซส์สวยเลย นี่ครับ ไซส์นี้ก็ ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ เหมือนเดิมครับตกปลาหมอก่อน ถ้าหลิดไม่กินแล้วก็ตกปลาหมอครับ ตีเรียกกันมันก่อนครับ ลมแรงมากเลยวันนี้ กินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ โคตรใหญ่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดู โอ้ นี่ครับโคตรพ่อโคตรแม่ปลาหมอนี่ เห็นไหม สุดยอดจริง นี่ครับเราตุ่มน้ำก่อนนะครับ ตุ่มเพื่อเรียกความสนใจมันให้ปลาหันมาครับแล้วก็หย่อนลงไป โอเคครับเดี๋ยวไปแกะปลาก่อนครับ กินแล้วครับกินแล้วครับนี่ปลาหมอใหญ่อีกแล้ว โอ้ หลุดครับเสียดาย ปลาหมอใหญ่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ครับนี่ กี้หลุดแล้วตัวใหญ่ ตุ่มน้ำก่อน กินแล้วครับกินแล้ว โอ้ยโดนแล้ว ปลาหมอใหญ่อีกแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับเมื่อกี้หลุดไปไอ้นี่ตัว ได้ตัวเลย ใสสวยครับหมอใหญ่ แกะปลาครับ วัดไม่โดน นี่ครับอีกแล้ว โอ้ย เอาหมอครับนี่ แกะปลาครับ กินแล้วครับนี่โอ้ย ใหญ่อีกแล้ว โอ้โห ใหญ่อีกแล้วครับ ตัวยาวด้วย นี่ครับ หู ยาวด้วยตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเห็นไหม คุณภาพครับตัวนี้ เจออะไรใหญ่ครับวันนี้มาปลาหมอ กินแล้วครับกินแล้วครับ นี่อีกแล้วครับ ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่ง อันนี้ไซส์รุ่นๆ เนี่ยครับ ปลาหมออีกแล้ว หมานครับทั้งปลาหมอทั้งปลาสลิดอะวันนี้ กินแล้วครับกินแล้วครับ โอ้โห วัดไม่โดน เดี๋ยวใหม่ ใส่เยอะครับ กินแล้วกินแล้วกินแล้วนี่โดนอีกแล้ว โดนแล้วครับปลาหมอเมื่อกี้วัดไม่โดนนะ กินเหยื่อหมดแล้วผมว่าเปลี่ยนเหยื่อใหม่ใส่เหยื่อใหม่ ใน ใช้ได้ครับใช้กลางๆ กินแล้วกินแล้วกินแล้วครับ นี่โอ้โหหลุด ปลาหมอ เจอหมายใหม่ครับนี่ข้างๆข้างๆเมื่อกี้ที่ผมตกอะ เล่นปลาหมอครับตอนนี้ นี่แล้วครับนี่ โอ้โหหลุด ไซส์มัน จะใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะเล็กก็ไม่เล็กนะครับ วัดลำบากด้วยเอาใหม่ครับ หมออะไร ฟับนี่ อ้าว หลุดแล้วครับ ใช้ได้เลย นี่ หลุดหลายตัวเลยครับฝ่าจะได้ตัว เปิดหมายใหม่เลยครับตรงนี้ นี่ ใช้ได้เลยครับไซส์นี้ อุ้ยโดนแล้วครับ นี่อีกหนึ่งตัว ปลาหมอครับ รวยปลาหมอนี่ โอ้โหใหญ่ด้วยครับหลุดอีกแล้ว ครับวันนี้ตกปลาสลิดก็ได้อยู่ครับแล้วฝนลงครับผมเลยตกปลาหมอด้วยนะครับหมานอยู่ครับวันนี้ได้หมานปลาหมอตัวใหญ่ไซส์ ใหญ่ๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะนี่ดูปลาครับผลงาน ใช้ดีนะครับนี่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาด หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ